<laughs> อะไรวะน่ะ <laughs> เอาละครับพวกผมครับคุณชายฟิวแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pixelmon มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว <laughs> หายไปอีกสักพักหนึ่งอุ้ยเอ๊ะทำไมอ๋อหมอกนี่หว่าเราไปเปิดหมอก เมื่อกี้กดอยู่ช่างมันสวยดี ดูลึกลับดี part นี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไรดีเรามาเดินเล่นกันก่อนทุกคน หาอะไรทำเปิด lucky block เล่นๆไปก่อน เผื่อเจอตำนานอีก เล็กมา redstone มาหรืออะไรแลกได้วะ ไอ้นี่แลกได้อยู่ หรือเปล่า แลกได้อยู่แต่เราไม่ค่อยแลก ทึบ redstone อันเซียน อันนี้9ปึ๊บปึ๊บอันเดียววะ มีอีกไหม นี่มีไอ้นี่ ตึ๊บไม่ใช่ไม่ใช่ เก็บหนึ่งอันนี่เก็บ เหลืออะไรอีกวะ sapphire น่าจะได้สักนี่ แล้วก็ lapis ได้เท่าไหร่ ลืมมันลืมหมดละ สร้างเองแท้ๆ lapis ไม่ได้เหรอวะ lapis ไม่น่าได้ไม่ได้แล้วแหละ เก็บไป ตึ๊บ นี่ แล้วก็นี่ตึ๊บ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 24ไม่น่าพอ มา44โอเค เลขสวยเลขสวย นี่ยังไม่ขายสักทีเลยนี่หว่า เอาไปขายกันไอ้นี่ที่เพิ่มอะไรวะ ความสนิทเพิ่มความโหเมื่อกี้ แม่งโคตรหลอนเลยโอ้ เปิดหมอกโคตรหลอน แหม เห็นอะไรด้วย <laughs> เป็นเงาเงา เปิดไว้ดีเปล่าวะโอ้โห ดูดิ โอ้มันบินหายไปกับหมอก เปิดไว้งี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเอาใช่นี่เหรอวะ เอา ใช่นี่มาก็จับสิ รออะไรควิกบอล อยู่ดีๆก็เจอใช้นี่แบบงงๆ 1 2 3 4อ้าวได้เฉยเลย เราเป็นโปเกมอน master แล้ว มีเปล่าวะ มันไม่น่าเกิดทีขนาดนี้ <laughs> เมื่อกี้เราเห็นอะไรนั่น มันเป็นลิซาดอนเดี๋ยวมันต้องดูแบบนี้ ดูตรงซ้ายล่างเห็นเงาหน่อยๆ ลิซาดอนเมกา trader โคตรคุ้ม คุ้มไปไหนนี่ เราไปแลกเองก็ได้มั้งหรือไม่จับเองก็ได้ใน lucky block นะเปิดแม่งตรงนี้ละ อุ้ยปลาหมึก ปลาหมึกแม่งยังไม่จับนี่นา เนี่ยค่อยละ ไม่อยากได้วะไม่ต้องจับก็ได้ จูไคจับแล้ว puzzle เราจับอย่างวะอุ้ยจูโอ้โหโคตรใหญ่จูก้อน เอานี่ Pikachu Pikachu ใช้ท่า Thunderbolt อีกทีหนึ่ง โดนเดี๋ยววะไม่โดนวะ Thunderbolt ในป่ามาสองอัน ดีมาก มาเปิดต่อ จึ๊บ อะไรเทนทาคูไม่เอาไอ้นี่จับแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> มันน่าจะเป็น item อะแต่ว่ามันไม่ drop ไม่รู้มันเป็นอะไร มันไม่ support ไอ้ โอ้ยเดี๋ยวค้างอะไรนี่ค้างอะไรนี่ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเอ้าเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> อะไรวะ ไคโอก้ามาพ่นน้ำใส่มันสิ ธาตุดินแพ้อะไรบ้างแพ้น้ำกับน้ำแข็งเอาไอบีมก็ได้วะ <laughs> มีค่าเท่ากัน ดอกเพชรว่ะ เอาไปทำอะไรวะ แหมย้ายโอนเพชรจากดราก้อนบอลมานี่ได้ไหมนี่ วันนี้ตะวันขึ้นศาลด้วย <laughs> เรามาอัดอันนี้รอไม่รู้ว่าตอนนี้กลับมาอย่างตอนนี้ ทุ่มกว่าๆแล้ว เลยทุ่มครึ่งแล้ว น่าจะกลับแล้วมั้ง ขึ้นศาลโดนรถชนตอนนู้นโคตรนานมาแล้วครับตอนที่หายไปช่วงหนึ่ง เอาวันนี้วันอะไรวะวันพฤหัสนี่ ช่างมันพูดทำไมวะ เผื่อคนสงสัยพูดไปก่อน โอ้โห drop อะไรดีๆบ้างเถอะ โอ้โหกาดี้วินดี้หรือกาดี้วะจำไม่ได้จับแม่ง มา โหตัวอะไรเสียงตัวอะไรหอนวะ โหดูหมอกลงด้วยดิ เอ้ยเราโปเกมอน master นี่หว่า เรียกว่าอะไรวะ ใช่โปเกมอน master หรือเปล่าเฮ้ยอะไรเมื่อกี้แบบดาว น่าจะใช่ น่า <laughs> จะใช่โอ้โหโคตรหลอนด้วยดิยิ่งตอนกลางคืน อือหือ อือหือ น่าจะลง shader ขี่การ์ดอนแม่ง <laughs> เออติดอะไรวะ ลงมา ไปนอนให้เช้าแล้วเดี๋ยวเปิดต่อ เรายังเชื่ออยู่ไหม <laughs> ยังมีความเชื่ออยู่ไหมไอตอนที่เปิด lucky block ตอนเช้าจะได้ตำนาน มา part ที่แล้วก็ได้เลจิไอไปจำได้สักที <laughs> ปกติจำไม่ค่อยได้หรอก อัดห่างกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์ ทุบแม่งมิสเตอร์ไม
Bye.
เดนเดอร์คูอีกแล้ว โอ้ยแมวเห็ดตัวนี้แมว อีวุยจับไปแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยไม่ดอกโอ้ย มันก็อดซิลล่า การ์ดอนใช้ Earthquake แม่ง <laughs> ดับหนังเอาไปทำไรไม่เอาไม่อยากได้ แม็กมา ในตัวนี้ แต่ก่อนเราโคตรอยากได้มันเอ้ยตัวนี้ ตัวนั้นนี่นะ ต้อง จะจับดีบอกว่าไม่จับอ่ะฆ่าทิ้งแม่ง Thunderbolt Thunderbolt Pikachu จะ level up แล้วอีกนิดเดียว Pikachu สู้ๆlevel up แล้วอ่ะ drop อะไร drop อันนี้มา Pikachu กินไปซะ มาต่อ ตำนานออกมาออกมาอุ้ย อุนกามอสว่ะ ไม่ใช่เบเฮมอส ตึ๊บ Hydro Cannon เรียบร้อยฮิตเดียวมัน hit KO ตึ๊บเปิดต่อ ไม่มี โอ้อะไรวะ ทาวลอส ไอตัวนี้เราจับไปแล้วจระเข้น้ำ ตึ๊บ เฮ้ยท้าสู้ทำไมวะ ทิ้ง เปิด ตัวอะไรไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราไม่ชอบพวกนก โพลีกอน2เราจับยังวะ เดี๋ยวไปดูแบบ น่าจะจับแล้วเราจับโพลีกอนโพลีกอน2โพลีกอน Z มาแล้วมั้ง เหลือโพลีกอนอะไรไหมเนี่ย ตึ๊บอยู่หน้า4ไง โพลีกอน2ฆ่ามันทิ้งซะ กับเหล็กหรือเปล่าจำไม่ได้วะ น่าจะใช่ ปิจูจัดการ Iron Tail เอ้ยมันฮิวอะ Iron Tail เรียบร้อย drop ไอ้นี่วะซิลิคอน นี่เก็บไว้ เอาไว้แลก lucky block อึ๊บ ไอ้ดาวเนียอะไรวะ มินิริวฮาคุริวฮาคุริวน่าจะฮาคุริวหรือมินิริวอะไม่ใช่มินิริวไม่มีเขา อ่ะอันสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยวะ อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะเนี่ยโอ้นั่นมัน <laughs> โคตรหลอน โหทำไมตัวนี้มันใหญ่อย่างวะดูขนาดเทียบกับอีวีเหยียบอีวีแบนเลยเมื่อกี้มั้ง มาบินดูสำรวจหน่อยมีใช้นี่เกิดอีกไหม ไปเอ้ยตัวนี้มันบิน โอ้โหดูดิ โคตรจะหมอก อือหือ อือหือ รู้สึกเราจะไม่เจอยิมเลยอ่ะยิมมันหายไปไหนวะ ไม่รู้ว่ายิมมันหายไปไหนมันเป็นไรไม่รู้ เราคงต้องหาหมู่บ้านอีกถ้าอยากเจอยิมหรือไม่มันก็เอาออกไปแล้ว แต่มันไม่น่าเอาออกนะ ยังไม่เข้าใจ เฮ้ยรูอะไร เรามาถ่ายรูปปกในรูนี้ดีกว่า ปกคลิปเอา Pikachu ไปวางไว้ตรงนี้ เอ๊ะ ดีไหม มันจะมัวมัวดีไหม ตึ๊บ เอ้า มันเดินตามว่ะ ทำไงดีวะ นี่ขี่ดอน ตึ๊บ ปลาปิจู จูเข้าไป ตึ๊บ เฮ้ย ผิด <laughs> ไม่ได้ว่ะ ทำไงดี เรารู้แล้ว ทำรูปปก หาวิธีทำรูปปกสวยๆนะ แบบ เราเบื่อโปเกมอนนะ แม่งเดินอยู่บ่อยๆ แม่งเดินไปเดินมา เอานี่มา แปะตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน Pikachu อัปเดตปรับใหญ่สุดแม่ง <laughs> ใช่นี่ ไม่เอา ไม่เอา เอาธรรมดา อุ้ย บอสดีว่ะ original อ่ะ โอเค แล้วก็บินถ่าย มันเห็นเป็นหมอก <laughs> อะไรวะน่ะ <laughs> ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันจะบังหรือเปล่าวะ เอาใหม่ เอาใหม่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ไอ้ตัว เอ้ย โอเชียนว่ะ โหซุน ไอ้นี่โยนทิ้งไป โมเดลไว้งั้นแหละ ให้ <laughs> เวลาเรามาทีหลังจะได้หลอนเล่น ตัวอะไรวะ โอเชียน ไหนวะ โอเชียนตอนเช้านั่นไง เจอเลย เจอเลย ตืบแม่ง <laughs> ลติอัส อ๋อ นึกว่าจะจับไปสักตัวดิ โอ้ย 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 ตืบมันแหละ ดีละ เอาเวลให้ไปจู ดากอนเอเซน วันฮิตเคโออ่ะ ตังไปขาย กลับบ้านแล้ว part นี้แม่งไม่มีอะไรเลยนี่หว่า แม่งไร้สาระมาก มีแค่หมอกอย่างเดียว <laughs> ที่เปลี่ยนไป มีหมอกใช่เลย อ่ะ ขาย ตึ๊บ ตึ๊บ มีอีกไหม ไม่มี ซื้อ อัลต้าบอลได้ 8 ลูกเอง <laughs> มา 8 ก็ 8 วะ มีท่า ลืมดูท่าเลย มีท่าอะไรนี่ เอกบอมสกายแท็ก สลิปท็อก ดันบีด ไม่ค่อยมีอะไรดี เนจีบอลก็น่าสนใจ ไซคิก โอเค มันอ่านไซคิกหรืออ่านฟิสิก น่าจะไซคิก เพราะฟิสิกมันเป็น PHY หรือเปล่าวะ เขียนในภาษาไทยด้วยเวลาเรียน ช่างมาเถอะ กี่นาทีแล้ววะ เฮ้ย ขอสู้ไอ้นี่ก่อน ก่อนจะไปก่อนไป มา ไหนๆมันก็บินมาตรงนี้ ไคโอกาพ่นพลังใส่มัน ปึ๊บ พอยปุดใส่มัน ออริจินเพาโอ้ เราโดนเอง โอ้ย โอ้ อะไรวะ ทำไมมันตีเองวะ มันอาการเดียวกับ มาสเตอร์บอลไปเอง โอ้แม่ง มาสเตอร์บอลเรา เสียใจ เอา มันยังจะมาท้าอีก จะปิดคลิปอยู่แล้วโอ้ย ทิ้ง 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 อันนี้ก็เหลือเยอะเลย โอ้ย ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ ปุ่มซับอยู่ซ้ายขวา ซ้ายบนเหมือนเดิม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย กดกระดิ่งให้ด้วย กดดิ่ง กดแชร์ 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 กดไลค์ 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 วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย.